จากขั้นตอนนี้ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากได้ชามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะเอาชามาโม่ด้วยมือนะครับ นี่คือวัฒนธรรมตั้งแต่ในสมัยหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ
นี่เขาทำให้ดูว่าอดีตเขาทำยังไงนะฮะ
ครับผมเอาใบชาใส่ลงไปเหมือนกับบ้านเราที่เวลาโม่ข้าวเหนียวโม่ข้าวในสมัยก่อนนะครับ มันจะมีช่องอยู่แล้วก็โม่โม่ให้ละเอียดนะครับ ค่อยๆใช้หินนะครับ ทับกันเทละนิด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 
แม่ถ้าเป็นผมนะ
โอ้โหโม่ตายเลย
นะ
โอ้
ฮะ
ฮะโม่ตาย
โห
ถ้าเป็นคุณ
เลยนะ
ขั้นตอนอื่นไม่ไปแล้วอยู่ขั้นตอนนี้แหละ
ไม่ไปเลยอยู่โม่อย่างเดียวเลยนะฮะ
จากจากเมื่อสักครู่นะครับ ใบชานะครับที่ช้ำๆ
ครับ
จะมาถูกนะครับ หินเนี่ยเบียดอีกบดอีกนะครับ
หินบด
จนกลายมาเป็นเนี่ยครับเป็น
ผง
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 เป็นผง
เป็นผง
นี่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 เห็นไหม
นี่ออกมาเป็นผงแล้ว
นะออกมาแล้ว
เห็นผงชาเขียวเลยเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมนะครับอ่าเป็นผงนะเมื่อมาเป็นผงข้างล่างปั๊บนะครับ ถ้ายังแบบยังไม่เป็นผงมาก ก็เอาผงข้างล่างเนี่ยขึ้นมาใส่ข้างบน เพื่อให้แหลกละเอียด
โม่อีก
โอ
ละเอีย้ดยิบเลยกว่าจะได้กินนะพรุ่งนี้เช้านะครับอันนี้เขาทำให้ดูอ่ะหลังจากขั้นตอนนี้
เข้าใจยัง อ่า นี่นี่นี่คุณดูเลยคุณดูคุณดู
โอ้โหสุดยอด
คุณก็คุณต้องดูเพราะเดี๋ยวคุณต้องเป็นคนชงนะ
เดี๋ยวคุณจะต้องชง
ที่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการชงแบบเซน
อ่ะคุณดูครับถูกต้องครับทำไมอะฮะ
อืม
คือเซนเนี่ยจะเป็นเย็นๆสงบนิ่งเพราะ
นี่
นะ
ฉะนั้น
ถูกต้อง
จิตวิญญาณจะอยู่กับวิธีการคน
ถูกต้อง
ต้องนะครับ
วนทั้งหมด
ไม่ถูกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
เซ็นแถวบ้านหนูไม่จ่ายตังค์
โอ้โห
อ๋อคนละแบบกัน คุณโก้ครับ อย่างแรกนะครับ จะต้องเอาผงชาเขียวใส่ลงไป
ใส่ลงไปสองช้อน
สองช้อนของเขาเนี่ยบังเอิญว่าช้อนของเขาเราไม่ได้เอามานะครับจึงเป็นช้อนที่ทำมาจากไม้ไผ่
นี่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  แล้วก็เอาเครื่อง
มีที่คนของเขานะฮะเขาก็จะคนจนจะต้องตีให้เกิดฟอง
แตกฟองแตกฟอง
นะครับ แตกฟองนะครับ
แตกฟอง
ต้องเขย่าให้ได้นะฮะให้ออกซิเจนเข้าไปอยู่ในน้ำให้ได้
และถูกต้อง
นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วพอแตกฟองปั๊บเนี่ยนะฮะเขาถึงจะเริ่มให้เราดื่มได้นะครับ นี่เป็นวิธีของเขานะฮะในการชงชา และน้ำของเขาเนี่ยก็จะร้อนเพียงแค่ประมาณสัก แปดสิบ องศา จะต้องไม่ร้อนถึงร้อยองศานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันร้อนมากๆปั๊บเนี่ยเจ้าชาเนี่ยมันจะกลายเป็นชาต้ม มันจะไม่ได้แบบเออเอากลิ่นออกมา มันต้องค่อยๆละมุนละม่อม จะกินกับอะไรก็ได้นะครับ โดยปกติแล้วเขาก็จะกินกับพวกอันนี้คล้ายๆอะไรนะโยวุ้นของเขาอะนะฮะก็จะแบบกินพร้อมกับชา
วุ้นวุ้น
แล้วชาเขียวเนี่ยเขาจะกินเหมือนกับซุปนะฮะ
ใช่
อืม
ถ้าเกิดเขาจะกินกันแบบวัฒนธรรมจริงๆนะครับ
นี่นี่นี่มาแล้ว
เนี่ย
เนี่ยเขาจะต้องเป็นอย่างนี้เลยนะยูกะตะมาแล้วครับในขณะที่ชมภาพไปทำเลย
ได้แล้ว อืมแต่ขอโทษ